มันจะเข้าสี่
คือมันเอาซีสุดปะเนี่ยสมบัติได้
เอาเอาเอ้ยเข้ามาแล้วสวย
ไอ้กูเปิดประตูแล้ว
เฮ้ยสวยบีเฮ้ยปลดโดนปลดโดนปลดสวย
โดนตัวเดิม
ข้างนอกข้างนอก สายใกล้อะ
หน้ากูเนี่ยหน้ากูเนี่ยหลังกล้อง
ซ้าย
เฮ้ยไอ้ตัว
นึงซ้ายซ้ายสวยเฮ้ยเก็บออกมาหน่อยเก็บออกมาหน่อย ในซ้ายในซ้าย
เขาอยู่ไหน
จูไปแล้วจูไปแล้วจู มันไม่ได้อยู่ที่ skin มันอยู่ที่กระสุนเลยดิ
กูรอดูเลยรอดู สวยวันมอในไซส์ เฮ้ย มันรอดได้ยังไงอะมันรอดได้ยังไง
โคตรน่าเหี้ย
อยากปรับเป็น skin เดิมนะ
ทำไม Vandal ถึง
อ๋อตุปากยังดี
ใช่ไหมทำไม Vandal ดึง
อ๋อแต่คุณเดินติด คุณกดเดินไม่ไปอ่ะ
กลับมาสกิ
ช่วยหน่อยสวย
เฮ้ยมิดไม่เห็นเลย มีเอหมดเลยเหรอทีเนี้ย
เฮ้ยเกโคโลเกโคโลร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบสี่
มาหน่อยก็ดี
ตัวท้ายสิบแปดสิบแปด
หลังเสาหลังเสา
back site back site
เดี๋ยวเข้าไป เอ้ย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 ไอเจโคตรขี้ล้าแหละกูทันยิงตั้งนานไอเจ
โอ้
โอ้ย ตั้งนาน
ไหนแอ
จะทำอย่างนี้ดิวะ
คนนี้
โดดแล้วเจ๊โดดเข้าไปแล้ว
ไม่ใช่แค่นั้นตัวแล้วก็ เข้าเข้ามา ตัวเข้าตี
สวยพี่
มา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 ต่อต่อ
เฮ้ยกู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 
ลองเอลโบลองเอลโบ
เจมเจม
ไอเจเดี๋ยวเรา
ลองลองตายลองตาย
ซีทีมั้งซีทีมั้ง
มันมอมันมอ
อยู่ไหนอะ
น่าจะช้าปะอ๋อตัวนี้ตัวช้านี่ว่ะ
มันโยกบ้านไอ้โยกบ้านมันอะตอนแรก
มันโยกมันก็โอเมน
ยังไง ทำไมสโลมันอยู่ในข้างในข้างในเนี้ยบี
เฮ้ยยังโกเลยคิวสองตัว
เราไม่ได้โดนวิวหรอกปั่น
โอ้โหกูโลภด้วย
โอ้โหเกือบแล้ว
ดูหน่อยครับอ๋อดิออก
ครับ
เมื่อวานไม่ได้ทำการ
เออ
อาจจะไม่พอ
จะบอกแล้ว
มันยืนบนวอล
รักษาโบที่สองรักษาหมอของกูอีกทีหนึ่ง
ไม่มั่นใจหรอ
ไป เฮ้ยใกล้นะ
ไม่พอหรอก
ไม่เรา
บนข้างบน
ย้ายย้ายปั่นเลย
ใช่ทำไมกูผลิตยาเอง
มันอยู่ไหนเนี่ย
ไอเศษนะไอเศษยังอยู่นะกูกล้าปะกูกล้า
เห็นทุกทีก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
โดดขึ้นฮูก้า
ก็ออกทุกทีกดหนึ่งโลแล้วนะ
เอ้ยมันน่าจะบิ๊กเบนว่าอ้อม
รอบนี้ผม
บีลอง
โดนเว้ย
สวย
ผมก็กดศูนย์โลฮะ
ผมก็สูงโลสองรอบ
One less.